สวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่าน วันนี้เราก็ได้มาถึงการแปลธรรมบทภาคที่หกครั้งที่สิบเจ็ดเรื่องนาคราชชื่อว่าเอกรปัตหน้าเก้าสิบห้าถึงหน้าเก้าสิบเจ็ดอถะครั้งนั้นสัทธาอันว่าพระศาสดาอุปปัชชิตวาเสด็จอุบัติแล้วโลเกในโลกโวโลเกนโตทรงตรวจดูอยู่โลกังซึ่งโลกปัจจูสกาเลในการอันกระจัดเฉพาะซึ่งมืดเอกทิวสังในวันหนึ่งทิสวาทรงเห็นแล้วอุตรมานวังนามะชื่อซึ่งมานพชื่อว่าอุตระกัตตวากระทำเอรกะปัตตังซึ่งนาคราชชื่อว่าเอรกปัตอาทิงให้เป็นต้นปวิตถังผู้เข้าไปแล้วอันโตในภายในญาณชาลสะแห่งข่ายคือพยานอัตโนของพระองค์อาวัชชันโตทรงรำพึงอยู่ว่าการนังขึ้นมาเป็นประธานอันว่าเหตุกิงนุโข อะไรหนอแลภวิสติจักมีอิติดังนี้อัฏฐสะได้ทรงเห็นแล้วว่าอัจฉะอันว่าวันนี้เป็นวันเป็นที่ออกมาจากทิวโสนะครับกัตวากระทำแล้วทีตรังซึ่งธิดาพเนบนพังพานทีตรังโยกขึ้นมายังธิดานัจจาปนะทิวโสให้ฟ้อนเอรกะปัตตัสสะแห่งนาคราชชื่อว่าเอรกปัตโหติขึ้นมาคุมภาคย่อมเป็นอยังอุตรมานโวอันว่ามานพชื่อว่าอุตระนี้คันหันโตเรียนเอาอยู่ปฏิคีตังซึ่งเพลงขับตอบอันไม่ยาอันเราทินนังให้แล้วโสตาปันโนเป็นโสดาบันหุตวาเป็นจักออกมาจากคมิสตินะครับอาทายะถือเอาตังโยกปฏิคีตังซึ่งเพลงขับตอบนั้นคมิสติไปสันติกังสู่สำนักนาคราชสะของนาคราชโส โยกนาคราชาอันว่านาคราชนั้นสุตวาฟังแล้วตังโยกปฏิคีตังซึ่งเพลงขับตอบนั้นยัตตวารู้แล้วว่าพุทโธ อันว่าพระพุทธเจ้าอุปปันโนเสด็จอุบัติแล้วอิติดังนี้อาคมิสติจักมาสันติกังสู่สำนักมะมะของเราอหังอันว่าเราตัสมิงโยกนาคราเชครั้นเมื่อนาคราชนั้นอาคเตมาแล้วกเทศสามิจักกล่าวคาถังซึ่งคาถามหาสมาคเมในสมาคมใหญ่คาถาวสาเนในการเป็นที่สุดลงแห่งคาถาธรรมาภิสมโยอันว่าอันรู้ตลอดเฉพาะซึ่งธรรมภวิสติจักมีปานะสหัสสานังแก่พันแห่งสัตว์ผู้มีลมปราณทั้งหลายจตุราศีติยา ปดสิบสี่ อิติดังนี้ โสโยกสัทธาอันว่าพระศาสดาพระองค์นั้นคันตวาไปแล้วตัถะโยกฐาเนในที่นั้นสิรีสรุกขาอันว่าต้นซึกทั้งหลายสัตตะเจ็ดอัฐิมีอยู่อวิทูเรในที่ไม่ไกลพาราณสิโตจากเมืองชื่อว่าพาราณสีนิสีทิประทับนั่งแล้วมูเลที่โคนเตสุโยกสัตเตสุสรีสัตเตสุสิรีสรุกเขสุในต้นซึกทั้งหลายเจ็ดเหล่านั้นหนาเอกสะโยกสิรีสรุกขสะแห่งต้นซึกต้นหนึ่งชนาขึ้นมาอันว่าชนทั้งหลายชัมพุทีปวาสิโนผู้อยู่ในชมพูทวีปโดยปกติอาทายะถือเอาแล้วคีตับปฏิคีตังซึ่งเพลงขับและเพลงขับตอบสันนิปติงสุประชุมกันแล้วสัทธาอันว่าพระศาสดาทิสวาทรงเห็นแล้วอุตรมานวังซึ่งมานพชื่อว่าอุตระคัดฉันตังผู้ไปอยู่อวิทูเรในที่ไม่ไกลอาหะตรัสแล้วว่าอุตระดูก่อนอุตระอิติดังนี้อุตรมานโวขึ้นมาอันว่ามานพชื่อว่าอุตระปุจฉิขึ้นมาคุมภาคทูลถามแล้วว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญกิงอันว่าอะไรอิติดังนี้สัทธาขึ้นมาอันว่าพระศาสดาอาหะขึ้นมาคุมภาคตรัสแล้วว่าตวังขึ้นมาอันว่าเธอเอหิจงมาอิโตข้างนี้ตาวะก่อนอิติดังนี้อาถะครั้งนั้นสัทธาขึ้นมาอันว่าพระศาสดาอาหะตรัสแล้วว่าตวังขึ้นมาอันว่าเธอคัจฉสิจะไปกหังโยกฐาเนในที่ไหนอิติดังนี้นางโยกอุตรมานวังกะมานพชื่อว่าอุตระนั้นผู้อาคันตวามาแล้ววันทิตวาถวายบังคมแล้วนิสินนังนั่งแล้วอุตรมานโวโยกขึ้นมาอันว่ามานพชื่อว่าอุตระอาหะขึ้นมาคุมภาคกราบทูลแล้วว่าอาหังขึ้นมาอันว่าข้าพระองค์คัจฉามิขึ้นมาคุมภาคจะไปคายนัฏฐานังสู่ที่เป็นที่ขับทีตุแห่งธิดาเอรกปัตตัสสะของนาคราชชื่อว่าเอรกปัตอิติดังนี้สัทธาขึ้นมาอันว่าพระศาสดาปุจฉิขึ้นมาคุมภาคตรัสถามแล้วว่าปณะก็ตวังขึ้นมาอันว่าเธอชานาสิย่อมรู้คีตับปฏิคีตังซึ่งเพลงขับและเพลงขับตอบหรืออิติดังนี้อุตรมานโว ขึ้นมาอันว่ามานพชื่อว่าอุตระอาหะขึ้นมาคุมภาคกราบทูลแล้วว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอาหังขึ้นมาอันว่าข้าพระองค์ชานามิย่อมรู้อิติดังนี้สัทธาขึ้นมาอันว่าพระศาสดาอาหะขึ้นมาคุมภาคตรัสแล้วว่าตวังขึ้นมาอันว่าเธอวเทหิจงกล่าวนังโยกคีตับปฏิคีตังซึ่งเพลงขับและเพลงขับตอบนั้นตาวะก่อนอิติดังนี้อัฏฐะ ครั้งนั้นสัทธาโยกขึ้นมาอันว่าพระศาสดาอาหะขึ้นมาคุมภาคตรัสแล้วว่าอุตระดูก่อนอุตระเอตังโยกปฏิคีตังอันว่าเพลงขับตอบนั่นปฏิคีตังเป็นเพลงขับตอบโหติโยกขึ้นมาคุมภาคย่อมเป็นณหามิได้อหังอันว่าเราทัสสามิจักให้ปฏิคีตังซึ่งเพลงขับตอบเตแก่เธอตวังขึ้นมาอันว่าเธอจักออกมาจากคมิสตินะครับอาทายะถือเอาตังโยกปฏิคีตังซึ่งเพลงขับตอบนั้นคมิสสิไปหรืออิติดังนี้นางโยกอุตระมานวังกะมานพชื่อว่าอุตระนั้นวทันตังผู้กราบทูลอยู่ชานนะนิยาเมนะโดยนิยามแห่งความรู้อัตโนแห่งตนเอวะนั่นเทียวอุตระมานโวโยกขึ้นมาอันว่ามานพชื่อว่าอุตระอาหะกราบทูลแล้วว่าอุตระมานโวโยกขึ้นมาอันว่ามานพชื่อว่าอุตระอาหะขึ้นมาคุมภาคกราบทูลแล้วว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสาธุอันว่าดีละอิติดังนี้อัฏฐะครั้งนั้นสัทธาอันว่าพระศาสดาอาหะตรัสแล้วว่าอุตระดูก่อนอุตระตวังอันว่าเธอคายยาสิพึงขับอิมังปฏิคีตังซึ่งเพลงขับตอบนี้ว่าบุคโลโยกขึ้นมาอันว่าบุคคลฉัตทวาราธิปตีผู้เป็นใหญ่แห่งทวารหกราชาชื่อว่าเป็นพระราชาโหติขึ้นมาคุมภาคย่อมเป็นราชาโยกขึ้นมาอันว่าพระราชาราชมาโนผู้กำหนัดอยู่ราชสิโรชื่อว่าเป็นผู้มีธุลีบนพระเศียรโหติขึ้นมาคุมภาคย่อมเป็นราชาขึ้นมาอันว่าพระราชาอรชังผู้ไม่กำหนัดอยู่เตสุอารัมมเนสุโยกขึ้นมาในอารมณ์ทั้งหลายเหล่านั้นวิรโช ชื่อว่าเป็นผู้มีธุลีไปปาดแล้วโหติย่อมเป็นราชาโยกขึ้นมาอันว่าพระราชาระชังผู้กำหนัดอยู่เตสุอารัมมเนสุโยกขึ้นมาในอารมณ์ทั้งหลายเหล่านั้นปันดิเตนะโยกขึ้นมาอันบัณฑิตวุจติย่อมเรียกว่าพาโลเป็นคนพาลอิติดังนี้กาเล ในการคีตสะแห่งเพลงขับนาคมานวิกายะอันนางนาคมานวิกาคีตะขับแล้วอิติดังนี้กาเล ในการคีตสะโยกขึ้นมาแห่งเพลงขับนาคมานวิกายะอันนางนาคมานวิกาคีตะขับแล้วอิติดังนี้นางโยกอุตรบานวังกะมานพชื่อว่าอุตระนั้นหิก็อัตโถอันว่าเนื้อความคีตสะแห่งเพลงขับนาคมานวิกายะของนางนาคมานวิกาปันดิเตนะเวทิตโพโยกขึ้นมาอันบัณฑิตพึงทราบว่าอัตโถขึ้นมาอันว่าอัตว่าปุคโลโยกขึ้นมาอันว่าบุคคลอธิปติผู้เป็นใหญ่กิงสุอะไรสิราชาชื่อว่าเป็นพระราชาราชา นามะชื่อว่าเป็นพระราชาโหติย่อมเป็นอิติดังนี้มีติตาบอดด้วยนะครับคาถาปาทสะโยกขึ้นมาแห่งบาทแห่งพระคาถาว่ากิงสุอธิปติราชาอิติดังนี้อัตโถขึ้นมาอันว่าอัตว่าปณะก็ราชาอันว่าพระราชาราชสิโรนามะชื่อว่าเป็นผู้มีธุลีบนพระเศียรโหติย่อมเป็นกระถังอย่างไรอิติดังนี้ตรงนี้มีมีติตาบอดด้วยนะครับคาถาปาทสะโยกขึ้นมาแห่งบาทแห่งพระคาถาว่ากิงสุราชาราชสิโรอิติดังนี้อัตโถขึ้นมาอันว่าอัตว่าโสราชาอันว่าพระราชานั้นวิรวิรโชนามะชื่อว่าเป็นผู้มีธุลีไปปาดแล้วโหติย่อมเป็นกระถังนุโขอย่างไรหนอแลอิติดังนี้ปทัสสะขึ้นมาแห่งบทว่ากระถังสุอิติดังนี้เป็นต้นอิติดังนี้ปณะส่วนว่าอัตโถ อันว่าเนื้อความปฏิคีตัสสะแห่งเพลงขับตอบปันดิเตนะเวทิตโพโยกขึ้นมาอันบัณฑิตพึงทราบว่าอัตโถโยกขึ้นมาอันว่าอัตว่าโย โยกปุคโลอันว่าบุคคลใดอธิปติผู้เป็นใหญ่ทวารานังแห่งทวารทั้งหลายฉันนังหกคือว่าไขออกมาอารัมมเนหิโยกขึ้นมาอันอารมณ์ทั้งหลายรูปาทีหิมีรูปมีรูปารมณ์เป็นต้นอนะพิภูโตไม่ครอบงำแล้วเอกทวาเรปิแม้ในทวารหนึ่งโหติขึ้นมากุมภาคย่อมเป็นอยังโยกปุคโล อันว่าบุคคลนี้ ราชานามะ ชื่อว่าเป็นพระราชา โหติขึ้นมาคุมภาค ย่อมเป็น อิติดังนี้ มีติตาบอดด้วยนะครับ คาถาปาทสะโยกขึ้นมา แห่งบาทแห่งพระคาถาว่า ฉัตทวาราธิปติราชา อิติดังนี้ อัตโถขึ้นมา อันว่าอัตว่าปณะส่วนว่าโยโยกราชา อันว่าพระราชาใด รชติย่อมกำหนัด เตสุอารัมมเนสุ ในอารมณ์ทั้งหลายเหล่านั้น โสโยกราชา อันว่าพระราชานั้น รชมาโน ผู้กำหนัดอยู่ เตสุอารัมมเนสุโยกขึ้นมา เหมือนประโยคหน้า ในอารมณ์ทั้งหลายเหล่านั้น รชสิโรนามะ ชื่อว่าเป็นผู้มีธุลีบนพระเศียร โหติ ขึ้นมาคุมภาค ย่อมเป็น อิติ ดังนี้ มีติตาบอดด้วยนะครับ คาถาปาทสะขึ้นมา แห่งบาทแห่งพระคาถาว่า รชมาโน รชสิโร อิติ ดังนี้ อัตโถขึ้นมา อันว่าอัตว่าปณะส่วนว่า ราชาขึ้นมา อันว่าพระราชา อรชมาโน ผู้ไม่กำหนัดอยู่ วิรโชนามะ ชื่อว่าเป็นผู้มีธุลีไปปาดแล้ว โหติ ย่อมเป็น อิติ ดังนี้ ปทัสสะขึ้นมา แห่งบทว่า อรชัง อิติ ดังนี้ อัตโถ ขึ้นมา อันว่าอัตว่า ราชา ขึ้นมา อันว่าพระราชา รชมาโน ผู้กำหนัดอยู่ ปันดิเตนะ โยกขึ้นมา อันบัณฑิตวุจติ ย่อมเรียกว่า พาโล อันเป็นคนพาล อิติ ดังนี้ ปทัสสะขึ้นมา แห่งบทว่า ระชัง อิติ ดังนี้ อิติ ดังนี้ สัทธา อันว่าพระศาสดา ทัตตวา ครั้นประทานแล้ว ปฏิคีตัง ซึ่งเพลงขับตอบ ตัสสะโยกอุตรมานวสะ แก่มานพชื่อว่าอุตระนั้น เอวัง อย่างนี้ อาหะ ตรัสแล้วว่า อุตระดูก่อนอุตระ อิมัสมิงคีเต ครั้นเมื่อเพลงขับนี้ ตยา อันเธอ คายิเต ขับแล้ว สานาคมานวิกา โยกขึ้นมา อันว่านางนาคมานวิกานั้น คายิสติจักขับ อิมัง ปฏิคีตัง ซึ่งเพลงขับตอบนี้ว่า พาโล อันว่าคนพาลเกนสุอันอะไรสิ วุยหตี ย่อมพัดไป ปันดิโต อันว่าบัณฑิตนุทติ ย่อมบรรเทาได้ กะถังอย่างไร ปันดิโตขึ้นมา อันว่าบัณฑิตโยคักเขมี เป็นผู้มีความเกษมจากกิเลสเป็นเครื่องประกอบ โหติย่อมเป็น กะถังอย่างไร ตวังขึ้นมา อันว่าท่านผู้เม อันเราปุจฉิโต ถามแล้ว อักขาหิจงบอกตังโยกอัตถัง ซึ่งเหนือความนั้น เม ขึ้นมา แก่เรา อิติ ดังนี้ อิมัสสะคีตัสสะ ต่อเพลงขับนี้ เต ของเธอ อัฏฐะ ถ้าอยู่ในเลขในให้ขึ้นภาเวสันเตมาด้วยนะครับ อัฏฐภาเว ครั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้น สันเต มีอยู่ ตวัง อันว่าเธอ คายยาสิ พึงขับ อิมัง ปฏิคีตัง ซึ่งเพลงขับตอบนี้ ว่าพาโล อันว่าคนพาล โอเคนะ อันกิเลสเพียงดังห้วงน้ำ วุยหตี ย่อมพัดพาไป ปันดิโต อันว่าบัณฑิต นุทติย่อมบรรเทาได้ โยคา ด้วยความเพียรเป็นเครื่องประกอบ โสปันดิโต ขึ้นมา อันว่าบัณฑิตนั้น สัพพะโยคะวิสังยุตโต ผู้ประกอบพร้อมไปปราดแล้ว จากกิเลสเป็นเครื่องประกอบทั้งปวง ปันดิเตนะโยขึ้นมา อันบัณฑิตวุจติย่อมเรียกว่าโยคักเขมี เป็นผู้มีความเกษมจากกิเลสเป็นเครื่องประกอบ อิติดังนี้ อัสสาโยกนาคมานวิกายะ แก่นางนาคมานวิกานั้น อิติดังนี้ อัตโถ อันว่าเนื้อความ ตัสสะโยกปฏิคีตัสสะ แห่งเพลงขับตอบนั้น ปันดิเตนะเวทิตโพ โยกขึ้นมา อันบัณฑิตพึงทราบว่า พาโล อันว่าคนพาล โอเคนะ อันกิเลสเพียงดังห้วงน้ำ จตุพิเทนะ มีอย่างสี่ กาโมคาทินา มีกิเลสเพียงดังห้วงน้ำ คือกามเป็นต้น วุยหติ ย่อมพัดพาไป ปันดิโต อันว่าบัณฑิต นุทติ ย่อมบรรเทา ตังโอคัง ซึ่งกิเลสเพียงดังห้วงน้ำนั้น โยเคนะ ด้วยความเพียรเป็นเครื่องประกอบ สัมมัปปทานะสังขาเตนะ อันบัณฑิตนับพร้อมแล้วว่า ความเพียรเป็นเครื่องตั้งหน้าโดยชอบ โสโยกปันดิโต อันว่าบัณฑิตนั้น วิสังยุตโต ผู้ประกอบพร้อมไปปราศแล้ว โยเคหิโยกขึ้นมา จากกิเลสเป็นเครื่องประกอบทั้งหลาย กามโยคาทีหิ มีกิเลสเป็นเครื่องประกอบคือกามเป็นต้น สัพเพหิทั้งปวง ปันดิเตนะโยกขึ้นมา อันบัณฑิตวุจติย่อมเรียกว่าโยคักเขมีนามะ ให้ชื่อว่าเป็นผู้มีความเกษมจากกิเลสเป็นเครื่องประกอบ อิติดังนี้ จบการแปลธรรมบทภาคที่หกครั้งที่สิบเจ็ดแต่เพียงเท่านี้ ท่านใดที่ยังไม่เข้าใจก็ขอให้กลับไปเปิดหนังสือทบทวนดูอีกครั้งหนึ่ง เพื่อความเข้าใจยิ่งๆขึ้นไป ขอให้นักศึกษาพระบาลีทุกท่าน จงประสบความสำเร็จในการศึกษาเล่าเรียนพระบาลี จงทุกท่านเทอญ